สวัสดีครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเก็บ rank โหมดใหม่กันบ้างดีกว่านะครับ นั่นก็คือโหมด Arena นั่นเองนะและมีความแตกต่างกันมากกับโหมดคลาสสิกทั่วไปนะครับ เนื่องจากไม่จำเป็นต้องฟาร์มนะครับ เพียงแค่เราเซตปืนแล้วก็เอาไปยิงได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปฟาร์มในเกมนะ ส่วนการจัดอันดับของ rank นะครับก็จะคล้ายๆกันกับ rank ในโหมดคลาสสิกนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ rank Bronze Silver Gold Plat rank Diamond ส่วนใน rank Diamond นี้นะครับเขาก็จะมีรูปโปรไฟล์ตาเหลือกให้ด้วยนะสำหรับใครที่เก็บ rank Arena จนถึง Diamond นะครับ เราก็จะมี rank Crown นะครับ และสูงสุดก็คือ rank Ace นะ ในส่วนของ rank Ace นี้ยังไม่มีของรางวัลให้นะครับ จะมีของรางวัลให้เฉพาะคนที่ติด top 1,000เมื่อสิ้นสุดกิจกรรมนะครับ หรือว่าเมื่อจบอันดับ rank นั่นเองนะ ใครที่อยู่ top 1,000เนี่ยจะได้ฉายา Arena Master ไปครอบครองนะครับ ส่วนการเล่นในโหมด Arena นั้นจะสนุกหรือไม่ เดี๋ยวเราไปลุยพร้อมกันเลยนะครับ
Team match, let's go.
ในโหมดจัดอันดับ Arena นี้เราไม่สามารถเลือกแผนที่หรือว่าเลือก map ได้นะครับ เขาจะสุ่มแผนที่ให้นะ
The blue team has scored for the first time!
เกมนี้เราหยิบปืนมาผิดกระบอกนะฮะ โอเค ได้กอซ่าแล้วนะครับ
Reloading!
ทีมนู้นเขาเล่น sniper นะ อยู่ตรงนี้หรือเปล่า เฮ้ย น่าจะไม่อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเบอร์4วิ่งอ้อมมานะ ด้านหลังนะครับ นั่นไง ยิงไม่สู้เขานะ เดี๋ยวเปลี่ยนปืนใหม่ก่อนนะครับ โอเค M7 น่าจะเล่นได้ดีกว่านะฮะ M16 ยิงไม่ทันเขานะ
Nice shot! Cover me!
ยิงเกือบไม่โดนนะ ใน arena จัดอันดับก็สามารถสไลด์ได้นะฮะ เหมือนกับ arena ทั่วไปเลยนะ เพียงแต่ว่าเขาจัดอันดับแรงนะ ยิงลมคมกิฟเลยนะครับ ไปเพื่อนบุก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 
Kill! Expired! Reloading! Cover me!
Target down! The blue team is in the lead.
เมื่อกี้เขาตัวทองนะครับ ถ้าตัวทองจะยิงไม่ตายนะ นี่ครับ มันจะเป็นตัวทองกับพริบแบบ นี้นะ
Watch out! Kill! Enemy down! Reloading! The blue team is unstoppable!
โหมดนี้บอกเลยว่าอยู่ที่เดิมไม่ได้นะครับ
前に怪しい気配が。
ศัตรูรู้ตำแหน่งเรานะ
Target down! Killed! Watch out!
เดี๋ยวนะ ทำไมเขาไม่ตายระเบิดเรา เฮ้ย เหมือนเขาจะโดนระเบิดทีมตัวเองนะครับ ปาระเบิดไม่พ้นหรือเปล่าเนี่ย
Killing spree for the blue team! Expired! Reloading! Cover me! Reloading! Watch out!
โอ้โห ช็อตนี้ยิงไม่โดนนะครับ การเกิดนี้ก็จะเป็นการสุ่มเกิดนะครับ สามารถเกิดได้ทุกที่นะ
Great! You're about to win!
The blue team is heading to a perfect win! Cover me! No mercy!
โอ้โห นึกว่าอยู่คนเดียวนะครับ เขามีเพื่อนเขาดักด้วยนะ เมื่อกี้เขาอยู่ตรงทางขึ้นนะฮะ ทางแบบบริเวณตรงกลางเนี่ย ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คนะ อยู่หรือเปล่า นี่ไง อ้าว ยิงไม่ทันเพื่อนนะครับ เฮ้ย ตัวสุดท้ายแล้ว อยู่ไหนครับเนี่ย เฮ้ย นี่ไง เจอแล้ว เอ้า โดน sniper นะครับ
Blue team victory!
เพื่อนได้ kill ตัวสุดท้ายนะ เฮ้ย เราได้ MVP อยู่นะครับ เดี๋ยวจัดอีกสักเกมละกันนะครับ ว่าเขาจะสุ่มแผนที่ให้เราหรือเปล่านะ
Team
သိုးမွေး အင်္ကျီက
I need a weapon.
match, let's go.
လာတာ ကြာနေပြီ။
เกมนี้เราได้ห้องหอสมุดนะครับ เหมือนเกมนี้จะสุ่มเจอเพื่อนต่างชาตินะ ใครฟังออกช่วยแปลหน่อยนะฮะ
The blue team has scored for the first time!
เมื่อกี้เกือบหายนะครับ เดี๋ยวนอนฮิวเลือดตรงนี้นะ โหมดอะไรน่าจะฮิวเลือดได้นะครับ คนเมื่อกี้วิ่งเข้ารูฮะเดี๋ยวเราดักนะครับ นี่ไงมาแล้ว
No mercy!
မာရအိတ်စုနေနော်တော့ကလာဒီကနေပါလေနေ့ အိတ်စုတစ်ထည်တွေ့တယ်အိတ်စု level 1 the full level 4နဲ့အိတ်စု level 5နဲ့ဟို6သိန်း8000နဲ့တောင်းအောင်မိုက်တယ်
Reloading! Target down!
ကန်လိုက်တာ
ศัตรูเกิดได้ทุกที่นะครับ เราไม่มีฐานเป็นของตัวเองนะ
ကောင်း နေဈေး ဘူးစိုး ပဲကြာ ပြီးတော့
เราสามารถเกิดได้ทุกที่นะครับ เนื่องจากเป็นการสุ่มเกิดนะ
ဒီချိန်တော့ မကောက်ဝယ်ရမှာတော့တော့ဝယ်ရတယ်ကောင်းပါ
Dead!
ဖြစ်ချင်ခဲ့တဲ့စိတ်ကူးလေးတစ်ခုပေါ့။
Cover me!
မှောင်လိုက်တာ library မဆော့ရ ကြလို့လားမ သိ။
ရောက် ဝယ်ပါ
I need a weapon.
မောင်လိုက်တာမောင်လည်း brightness
Target down! Reloading!
คนนี้น่าจะไม่ได้ขึ้นสโคปยิงนะครับ กระสุนมันกระจายนะ เฮ้ย นั่นไง ข้างบนนะฮะ โหหรือเปล่า เรียบร้อยอะเพื่อนเราเก็บไปเรียบร้อย ถ้าเรายิงศัตรูแบบขึ้นสโคปนะครับ เราจะยิงได้คมกว่าศัตรูที่แบบไม่ได้ขึ้นสโคปนะ
Sorry 3 ဆိုင် ကြီး ဘယ်သူ ကတက်ပြတာ3ဆိုင် ဒီနာမှာ3ဆိုင်လာတက်ပြ
No mercy! Cover me! The blue team is in the lead. Reloading! Nice shot!
เฮ้ยคนนี้เขาเล่นลูกซองนี่หว่า
Cover me!
ไม่น่าหรอกเขามาดักตรงนี้นะครับ ลูกซองจะยิงได้เฉพาะระยะประชิดนะ
Reloading!
ระยะไกลยิงไม่ค่อยตายนะครับ เฮ้ยเขามาเกิดตรงนี้เหรอ
Killing spree for the blue team!
เขาเกิดตรงนี้เฉยเลยนะครับ นี่ไง นี่เพื่อน
Expired!
မင်းတို့လေ Purify ဆိုတာကို
ลูกซองต้องยิงอย่างนี้
Reloading!
နားလည်လားလေ
အဲ
เอาหายไปไหนแล้ว เมื่อกี้ยังอยู่แถวนี้อยู่เลยนะครับ
Target down! Dead! The blue team is unstoppable! Killing spree for the blue team!
နိုင်တယ်နဲ့ကွာရေးတယ်။
โอ้โห ทอมสันกระสุนหมดนะครับ
တော့တိုက်ခင်တပ်ပါမှာတော့ဆောရမဟုတ်ပါ
เฮ้ยคนนี้ยิงคมว่ะ เดี๋ยวเราจะสไลด์เข้าชาร์จนะครับเขาก็น่าจะเจ็บเหมือนกันนะนี่ไง เรียบร้อยฮะ เหมือนเขาจะวิ่งเข้ามาฮิวเลือดนะ
Reloading!
เกมนี้รู้สึกว่าศัตรูจะยอมแพ้นะครับเหมือนจะมีการออกนะ ไม่ได้ยินเสียงปืนเลยนะครับ เฮ้ย นี่ไงเอาเขาปาระเบิดฆ่าตัวตายนะครับน่าจะยอมแพ้หรือเปล่า ทีมเราโหดมากนะครับ
ဟိုနေလို့ကောင်းလိုက်တာဒူးရင်းသီးနှံလေးများမှုေးနေတာပဲ။
Great! You're about to win!
The blue team is heading to a perfect win!
မင်းထောက်သွားပြီလား ထောင်မရှိတော့
တေးယူ
နင်းတည်းဘယ်လိုမှုရမှာတော့
ศัตรูจะไม่เกิดที่เดิมนะครับ
ဝယ်လာသေးလို့လား
อืม
อยู่ตรงไหนวะ เห็นไหมเขาไปปาระเบิดฆ่าตัวตายที่ไหนสักแห่งนะฮะ ฐานนี้หรือเปล่า เราอยู่กับเพื่อนนะครับอยู่กับเบอร์4นะเบอร์4เก็บ2นะ
ကိုကြိုက်ဆုံးဒူရင်ဒီ
เกิดตรงนี้อีกหรือเปล่า ไม่เกิดนะครับแสดงว่าไปเกิดที่อื่นอีกนะ
ဟာသူကသူစူစူဆိုင် နေရ
ไม่เกิดที่เดิมนะครับ
စိတ်နေကြဘာလို့လဲပွဲကိုမကြကြအောင်တော့
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
ตอนนี้เหลือ2คิวก็ชนะแล้วนะแต่ศัตรูนี้ปาระเบิดฆ่าตัวตายอย่างเดียวเลยนะครับ หาศัตรูไม่เจอนะเขาไปเกิดที่อื่นหรือเปล่านี่ไง
Nice shot!
Blue team.
เรียบร้อยครับเฮ้ยเพื่อนเราได้ตัวสุดท้ายนะ
ကို လမ်းတက် final လို့
เฮ้ยเดี๋ยวว่าเราได้ MVP นะครับ
ဟာအိတ်ဆူ လား
အော်ကြီးကန်းပါကြီးကန်းအေးကြီးကန်း။
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้เราด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า
อืม ဘလို့ကြမလို့လှ ပါ။
บายบายครับ